ท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะในสองคู่ที่เหลือครับนักชกทุกคนนะฮะที่จะขึ้นบนเวทีนี้ครับมีลุ้นที่จะรับเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินเนี่ยสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับรับได้เลย หนึ่งหมื่น บาทน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางรับเต็มที่ สามหมื่น บาทอย่างแน่นอนนะฮะจากแอนตาซินครับแจกแล้วยังสามารถแจกอีกได้และสำหรับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น ยังสามารถรับได้อีกแน่นอนลองดูในคู่เจ็ดว่าจะมีหรือไม่ครับสำหรับคู่หกนี้ฮะชกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม Let's go Fight number six this evening at sixty-five kilograms. Our first fighter from the blue corner. He is twenty-five years of age, one hundred seventy-nine centimeters tall, with a record of thirty-seven fights, twenty-eight wins, representing Jersey. Give it up for Callum Jones. นักชกมุมแดงครับอายุ สามสิบสอง ปีจากสงขลาประเทศไทยนักมวยคนนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมาแล้ว สี่สิบห้า ไฟต์ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เพชรเฉวงเพชรบัญชา from Thailand และกรรมการบนเวทีครับคุณสิริชัยอินเอียด
มาถึงคู่เอกร่วมในวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมครับ เพชรเฉวงเพชรบัญชาพบกับคาลัมโจนจากเจอร์ซี่ครับ
สามสิบสองกับยี่สิบห้านะครับติดตามครับนี่เป็นคู่ที่หกแล้วครับ เพชรเฉวงเพชรบัญชานั้นสามสิบสองคู่ต่อสู้ยี่สิบห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเก้า นักสู้จากจังหวัดสะเดาสงขลาครับรายนี้ ขอแรงเชียร์พี่น้องชาวสงขลาครับ เมื่อสักครู่ไปแล้วหนึ่งครับแม่กำลังสนุกสนุก นี่แหละครับเรื่องของกำปั้นไม่มีรูครับ ต้องระวังครับเผลอไม่ได้ต้องมีสติ
ส่วนทางด้านของคาลัมโจนส์นะครับ แหมบางคนได้ยินชื่อ ประเทศเจอร์ซี่นี่ก็อาจจะงงนะครับว่าคือที่ไหนนะครับเจอร์ซี่นี่เป็นหนึ่งในสามดินแดนปกครองตนเองนะครับภายใต้อธิปไตยของสหราชอาณาจักรนะครับ ตั้งอยู่ในหมู่เกาะชาแนลบริเวณช่องแคบอังกฤษแล้วก็ อยู่ใกล้เคียงกับชายฝั่งนอร์มองดีประเทศฝรั่งเศสนะครับ มีเมืองหลวงชื่อกรุงเซนต์เฮลเจอร์ครับ
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับมาครบทุกทวีปครับรายการนี้ทางช่องแปด เราได้รู้จักหลายๆประเทศไปด้วยนะครับมวยไทยคู่กับการท่องเที่ยวครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเนี่ยไปพร้อมๆกันได้ครับ อ่ะ
สัปดาห์หน้าครับฮาร์ดคอร์จัดหนักจัดเต็มครับมาแล้วครับรถถังเมืองย่าโมดังก้องฟ้าสมาร์ทฮาร์ดพาวเวอร์แพ็คเกอร์
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
รวมถึงเพชรกรณสิงห์ป่าตองและแม่ราชา Knockout กระบือดื้อยาจากพัทลุงครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับเสาร์หน้าติดตามชมกันได้ครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ
อ่ะ แฟนแฟน แฟนแฟนถามกันมาเยอะครับเพชรกรณมาแล้วนะครับ อ่ะมาดูคู่นี้ก่อนครับแล้วก็คู่หน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับนาทีระทึกใจ เป่าตุ๊กครับบนเวทีทำหน้าที่ครับสิทธิชัยอินเอียด
คารัมโจนนี่วัย ยี่สิบห้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรจาก ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยยิมครับ เพชรเฉวงนี่ก็ชื่อเก่าก็สี่จ่าแล้วครับ แฟนๆมวยตู้น่าจะจำกันได้ โอ้โห ปาดก้านคอแล้วครับคุณเชื้อชายครับ
เอาละครับ
<laughs> คึกคักจริงๆครับวันนี้ Muay Thai Super Champ
โดนลูกคมไปแล้วครับโดนลูกคมไปก่อนแล้วนะครับ
กะจะเล่นก้านคอกันหลายคู่ครับ ยังเฉยๆครับทางด้านของเพชรเฉวง สบายๆครับแต่ว่าอย่าประมาทนะครับ
คุมอารมณ์ให้อยู่ครับแม่จะ แหวกกาดด้วยการ สะบัดศอกใส่แล้วล่ะครับ ขอลำโจร
เขาบอก เขาบอกว่าแข้งซ้ายของเพชรเฉวงนี่โอ้โหหนักแรงครับประเภทซ้ายผ่านตลอดอีกคนหนึ่งครับโอ้จิ้มลำตัวแล้วครับ
โอ้
มีหลากหลายแล้วครับ บริเวณใต้ตาครับเหมือนจะมีรอยช้ำๆแล้วครับทางด้านของคัลลัมโจน แม่แต่แกสูงยาวดีเหลือเกินครับคัลลัมโจน อาศัยลูกเก๋าแล้วครับทางด้านของเพชรเฉวง
อ่ะ ขู่แล้วต้องขู่ให้ตลอดครับ ขู่แล้วต้องออกอาวุธด้วย ไม่สนแล้วครับทางด้านของคอลัมโจนครับคอยซ้ายกระแทกวนไป อืม
โอ้หมัดยาวๆน่ากลัวครับคัลลัมโจน
อย่าลืมว่ามวยไทยนี่ใช้แรงปะทะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โหหักศอกไม่โดนครับ ใต้ตาซ้ายมีรอยบวมๆช้ำๆปริๆมาแล้วครับคัลลัมโจนและบนหน้าผากครับคุณเชื้อชายครับค่อยๆไหลมาเป็นทางแล้วครับ
อ้าว แม่ไวจริงๆครับนี่ครับฟันบางๆนี่ยังไงก็แม่ มีแตกมีปริแล้วครับ
โอ้โหหมัดขวาแม่นครับทางด้านของเพชรเฉวง ต่อยขู่เลยครับ แหม่ศอกนี่เฉือนไปแล้วครับได้แผลไปแล้วครับทางด้านของคาลัมโจน
เลือดซึมๆครับบริเวณหน้าผากของคอลัมโจน กาดอย่าตกนะครับทางด้านของ เพชรเฉวง โอ้ยเอาครับกลัวครับกลัวที่ที่ไหนครับไม่กลัวนะครับ
โอ้ยโอ้ยเจอหมัดไปเจอหมัดไป
คอลัมโจนก็กะบวกเหมือนกันครับ
โอ้หมัดขวาแรงเลยครับคาลัมโจน เดินเบียดเดินติดเข้าไปใกล้ๆครับซ้ายมาอีกแล้ว
แม่สับศอกเป็นว่าเล่นครับ เอาครับขู่เอาไว้ก่อนครับ เดินชน
รอจังหวะครับช้าแต่ชัวร์ครับโอ้โหฟันไปอีกแล้วครับ
โอ้ย แม่เริ่มจะตุยตุยมาอีกแล้วครับ
เลือดกำเดาก็มาอีกแล้วครับคุณเชื้อชายครับแฮ่อ้าวอ้าวอ้าวระวังครับ
แม่ เอา เอาเอียงไม่เหมือนกันครับเพชรเฉวง
แฮ
อย่าประมาทครับนี่ครับชาวต่างชาติ
่
ครบเครื่องจริงๆครับรายการนี้
มันกันต่อกับ Muay Thai Super Champ นะครับถ่ายทอดสดจากป่าตอง boxing สเตเดียมตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ มันจริงๆครับ ทางด้านของคู่นี้ครับเพชรเฉวงเพชรบัญชากับคาลัมโจน
อ่ะสองแผลแล้วครับใต้ตากับแหม่นิดเดียวครับบริเวณศีรษะ เบคแฮมก็ขึ้นไปคัดเลือดให้เพื่อนร่วมค่ายเลยครับ
ยังเล่นกับกล้องครับ
ทำได้ทุกอย่างครับแม่
ไปดูภาพช้าครับนี่ครับโอ้โหก้านคอครับลูกคมพ่อกำนันไปก่อนครับลูกนี้ จากนั้นเอาคืนเลยครับต่อยลำตัว
โอ้ย
นี่นะครับฟันลูกนี้นะครับ
ตั้งใจมาสับเลยครับ ไม่ตกใจนะครับทางด้านคอลัมโจน โอ้โหนี่ขนาดยกการครับแหวกการเข้าไปเลยครับ นี่ครับระยะประชิดนี่ศอกนี่ร้ายกาจครับ มีศอกหงายศอกงัดศอกพุ่งศอกปักศอกกลับ หมัดก็มีหลายอย่างนะครับเข่าก็เช่นเดียวกันเตะก็เหมือนกันครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ นี่ครับโอ้โห แต่ละคนวันนี้ทำไมมันโหดเหลือเกินครับ Muay Thai Super Champ
ไม่เป็นไรครับถ้าเบะอีกก็แอนนาซินมอบให้อีกหนึ่งหมื่นเลยครับ
อืม
ถ้าน็อกได้ไม่ว่าจะเป็นใครเลยครับ
ทางโลกโซเชียลนี่สอบถามอยากดูเตะก้านคอจะทำยังไงครับ
แม่ต้องเข้าไปดูเลยครับ YouTube เลยครับ กดไปเลยครับช่องแปดครับ อ่าว่าก็ต่อยกสองครับเพชรเฉวงเพชรบัญชากับคาลัมโจนจากเจอร์ซี่ครับ โอ้กระโดดต่อยเลยครับแม่ เจอซ้ายหนักๆของเพชรเฉวงเข้าไปอีก วันนี้ต้องบอกว่ามาละเอียดแบบพริกไทยป่นเลยครับเพชรเฉวง ไม่รีบไม่ร้อนครับมาตามจังหวะครับ เรื่องประสบการณ์นี่โอ้โห
โอ้ย แม่ แตกหรือเปล่าครับมาแล้วครับโอ้
โอ้โห
โหแกตั้งใจมาสับจริงๆครับ แม
แม่น่าจะเป็นแผ่ลเดิมเลยครับแต่กว้างขึ้นนะครับ
โอ้โห โอ้ยทั้งปีทั้งสองแล้วนะครับเบ้าใต้ตาซ้ายไปได้ต่อครับ แม่ ดุจริงๆครับศอกของเพชรเฉวง
อ่าฝันต่อแล้วครับตอนนี้ฝันต่อไม่รอแล้วนะ
เอาครับแลกเลยครับทางด้านของคลำโจรก็ไม่กลัวเหมือนกันครับงัดต่องัดเอาแล้วครับ โอ้โหวันนี้วันอะไรครับ ฮานุโหดจริงๆครับ Muay Thai Super Champ ทั้งก้านคอทั้งแตก เละเทะไปหมดแล้วครับ อ้าวครับเลือดมาอีกแล้วเริ่มจะบริจาคเลือดกันอีกแล้วครับรอบๆเวที พื้นเวทีนี่แมะแมะแมะหมดแล้วครับ
อ่า ไม่เร่งไม่รีบครับเพชรเฉวงโอ้โห ดูครับจมูกก็มีเลือดกำเดาซึมมานิดๆครับทางด้านของเพชรเฉวงครับ
อ้าว
อ่าพี่หมอขออีกนิดนึง
กรรมการบอกว่าขอทีครับ ไหวหรือเปล่ายืนนิ่งๆครับไหวไหม โอ้โหยังเดินต่อไปได้ครับแม่ อ่าครับ ทางด้านเพชรเฉวงตัวเองก็เลือดกำเดาแตกเหมือนกันนะครับ
แม่เจอสองงัดไปอีกครับทางด้านของคาลัมสมิธ
ลูกเลือดกำเดาทะลักแล้วอ้าว
คาลัมโจนครับ
โอ้โห แฟนๆสะใจครับแบบนี้เอาครับนี่เกมการต่อสู้นะครับ
โอ้
ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันมาครับเป็นวิถีของนักสู้บนสังเวียนเลือด
ต้องบอกว่าเลือดท่วมตัวเลยครับสำหรับคัลลัมโจนครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เจอกับต้นตำรับครับในแผ่นดินแม่มวยไทยครับดูครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับภาพนี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ โอ้โหฟันอีกแล้ว
โอ้โหแล้วศอกคมจริงๆครับทางด้านของเพชรเฉวงอ่ะเล่นการคอครับยังติดการ์ดโอ้โห
โอ้ยต่อยครับแม่
หมัดนี้ก็เต็ม
หน้าหงายเงิบเลยครับ
ๆยังไม่เป็นไรครับยังสู้ต่อครับ
จะรอดไหมครับยกนี้เอาครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับทางด้านของเพชรเฉวง หรือว่าสี่จ่าเดี๋ยวจะขยายให้ฟังครับสี่จ่ามีใครบ้างครับ
เอา เวลาเหลือเฟือครับอีกประมาณสี่สิบกว่าวินาที
โอ้ย วางแข้งเข้าไปอีกทีหนึ่ง ออกแบบเนื้อเนื้อนะครับ ดึงศอกกลับอ้าวคอรัมโจนยิ้มให้เลยครับทางด้านของเพชรเฉวงหมุนอีกแล้ว
โอ้น่ากลัวครับหมุนไปหมุนมาครับทางด้านของคัลลัมโจน
โอ้โห ใครที่รับประทานอาหารอยู่ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นเลือดสดๆครับ ไม่ใช่เอาสีมาโอ้ยหันหน้าเลยครับ
โอ้โห
โอ้อีกแผลนึงแล้วครับสามแผลแล้วครับสี่แผลแล้วครับโทษที
โอ้โหอีกแผลงครับ
ไหวไหมครับพี่หมอบอกโอ้ไม่ไหวครับโอ้จะเอาอีกครับคอลัมโจรนั้นใจสู้นะครับ
ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะครับไม่น่าจะไหวแล้วครับ
โอ้โหโหดจริงๆครับเพชรเฉวง สี่จาก็มีจ่าเทพจ่าทุยจ่าแปะจ่ายาครับนี่คือที่มาของสี่จ่าครับ โอ้โหโหดจริงๆครับฟันไม่เลี้ยงเลยครับ
โอ้แล้วเดี๋ยวดูภาพช้านะครับจังหวะที่คาลัมโจนโดนนี่ถึงกับพังงะออกไปเลยนะครับ
สี่แผลนะครับสรุปแล้วใต้ตาสองขมับหนึ่งแล้วก็ ตีนผมอีกหนึ่งครับ โอ้โหตั้งใจมาสับจริงๆครับ นี่ครับยังแสดงสปิริตนะครับคอลัมโจร
โอ้โหสุดยอดครับ
เข้าไปขอโทษนะครับแม่ แม่ครับเสียงในสนามออกไปให้แฟนๆได้นี่ต้องบอกว่าปรบมือให้ดังๆครับคู่นี้ครับ สปิริตแรงกล้าจริงๆครับนักมวยจาก เจอร์ซี่นะครับคุณมารุตครับ
ไม่มีอยู่ในกติกานะครับแต่ว่ามีอยู่ในหัวใจของนักมวยทุกคนเลยครับ
อืม นี่ครับสุดยอดจริงๆครับภาพแบบนี้ครับ โอ้โหแล้วโหดจริงๆครับศอกของเพชรเฉวงหรือว่าสี่จ่า
อ่ะไปชมภาพช้าครับคุณเชื้อชายครับแตกอีก
อ้าว
อีกแผลนึงได้ยังไงครับ
กรรมการสิทธิชัยอินเอียนี่เห็นเลยนะครับ บอกว่าหยุดเลยครับให้แพทย์สนามดูนี่นี่เป็นแผลที่สามนะครับดูเป็นครั้งที่สามครับ แล้วแผลสุดท้ายนี่โอ้โหน่าจะเรายังมองเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับนี่ค่อยๆต่อยแล้วเปิดบาดแผลไปเรื่อยๆครับ นี่ต่อยนะครับแล้วเดี๋ยวดูจังหวะหนึ่งครับฟันเปี้ยงเข้าไปตรงขมับนะครับแผลที่สี่ เตะเข้าไปแต่เนื้อๆครับโอ้โหหยุดเลยครับ นี่ดึงศอกกลับสู้นะครับทางด้านของคอลัมโจน ดูครับแผลที่สี่นี่นะครับโอ้โห
เฉือนบางๆฝานบางๆครับ
โอ้โหเหมือนหั่นมะนาวแช่น้ำร้อนรับประทานเลยครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหเลือดทะลักครับ
โอ้โห กองเชียร์ด้านหลังนี่โอ้ my god เลยครับ นี่ครับโอ้โห สะใจครับแม่แฟนมวยด้านหลังครับนั่งดูภาพไปพร้อมๆกันครับไม่ไหวครับสี่แผลนะครับ ผลงานของสี่จ่าครับซัดไปสี่แผล อ่ะผมแมทธิวดีนครับขาโหดจริงๆ
And our winner here, ladies and gentlemen, by way of T K O in round number two from the red corner, Thailand เพชรเฉวงเพชรบัญชาจากสงขลา โอ้โห มาโหดจริงครับ ศอกคมเหลือเกินนะฮะ โอ้โห
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์